สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับพี่ๆนะครับเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านเลยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมมาพบกับแนวทางนะครับฮานอยสูตรเม็ดเดียวนะครับงวดประจำวันที่22นะครับกุมภาพันธ์2566นะครับ ก่อนเข้าไปรับชมนะครับก็ขอฝากนะครับคำเตือนพี่ๆสมาชิกนะครับตัวเลขนะครับเป็นเพียงสูตรคำนวณนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับชื่นชอบแนวทางตัวเลขค่อยตามนะครับไม่ชอบสามารถเลื่อนผ่านได้นะครับพี่ๆเพราะว่าแนวทางมีหลุดมีเข้านะครับผมเนาะ สำหรับนะครับเมื่อวานนี้ สูตรเม็ดเดียวของเรานะครับ ก็ถือว่ามาตรงรอบอยู่นะครับเนาะนะครับผมเน้นในรอบปกติ นะครับก็ถือว่ามาตรงๆนะครับเน้นๆเลย เมื่อวานนี้ผมให้วิ่ง0กับ8นะครับ0ไม่มานะครับพี่ๆตัดออกนะครับ0ไม่มาเลยเมื่อวานนี้ต้องขอโทษเลขวิ่งนะครับ ของเรานะครับของเรา มาเข้าในรอบปกตินะครับพี่ๆเฉพาะกิจเนาะ517กับ64นะครับของเราไม่มีนะครับ พิเศษ231กับ57นะครับอันนี้ก็ไม่มีนะครับพี่ๆเนาะ เน้น87นะครับออก57นะครับแล้วก็ปกตินะครับผม781นะครับผมแล้วก็75นะครับเนาะ ก็เฉียดไปเฉียดมานะครับพี่ๆ ของเรานะครับ วิ่งที่รูดที่8นะครับมาเข้าตรงๆเน้นๆนะครับ81นะครับผม เน้นรอบปกตินะครับมานะครับ3ตัวพี่ๆดู ถ้าเกิดผมให้78 781 780เนาะ3ตัวตรงนะครับผมหรือว่าใครที่เสี่ยงโชคแนวทาง3ตัวเนี่ยแล้วซื้อตามที่ผมเน้นเนี่ยผมว่าน่าจะถูก3ตัวตรงนะครับ อันนี้780เนาะ781 782 787 789ประมาณนี้นะครับผม น่าเสียดายที่ผมให้ตัวผิดนะครับ3ตัว ส่วน VIP นะครับ163กับ92นะครับอันนี้ก็หลุดไปนะครับในตัวรองที่ผมให้นะครับสรุปมารอบเดียวนะครับพี่ๆแต่ก็มาตรงๆเน้นๆเนาะแต่ถ้าเกิดใครเล่นตามที่ผมเน้นให้นะครับก็น่าจะมีโชคนะครับ เมื่อวานนี้ สำหรับแนวทางวันนี้นะครับก่อนเข้าไปรับชมนะครับก็ขอฝากบ้าน สำหรับบ้านเสี่ยงโชคด้วยนะครับบ้านขุมทองนาคานะครับพี่ๆเพื่อนๆท่านใดสนใจนะครับที่ จะ เข้าไปเสี่ยงโชคนะครับสำหรับบ้านขุมทองนาคานะครับก็ไปที่ใต้คลิปใต้คอมเมนต์นะครับผมก็เข้าไปทักทายพูดคุยกับแอดมินดูก่อนได้นะครับชื่นชอบหรือไม่ชอบนะครับขึ้นอยู่กับดุลพินิจของพี่ๆ FC นะครับผมเราเข้าไปแล้วนะครับไม่ชอบเราก็ออกมาได้นะครับผม วันนี้นะครับ วันนี้ปากกาอาจจะไม่ชัดนะครับพี่ๆผมลืมว่าปากกามานะครับปากกาใกล้ จะหมดแล้วนะครับผม ผมให้นะครับสำหรับ สำหรับนะครับเลขวิ่งนะครับผมให้วิ่งไปที่1นะครับ สายรูดนะครับผมให้ไปที่5นะครับผมเน้นรอบ ปกตินะครับลอง VIP เหมือนเดิมนะครับ สายรูดนะครับก็จะมี50 51 52 53 54 55 56 57 58 59นะครับผม ตัวเน้นตัวเจาะนะครับ ตัวเน้นตัวเจาะที่ผมจะให้ก็จะมี50นะครับ51 52 54 58นะครับผม3ตัวหลักร้อยนะครับ3ตัวหลักร้อยผมให้ไป ที่เลข1นะครับผม ก็จะเป็น152 154นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับพี่ๆสลับแนวทาง หวยฮานอยสูตรเม็ดเดียวนะครับพี่ๆชื่นชอบนะครับค่อยตามนะครับย้ำตลอดนะครับพี่ๆเพราะว่าเมื่อคืนนี้ก็ มีพี่ๆคอมเมนต์เข้ามาเนาะสลับแนวทางหุ้นดาวโจนส์นะครับเมื่อคืนนี้ดาวโจนส์หลุดผมก็ต้องขอโทษขออภัยนะครับทุกๆแนวทางนะครับพี่ๆเนาะถ้าเกิดเราจะให้มาทุกๆแนวทางก็เป็นไปได้ยากนะครับผมเนาะก็ผมก็ทำตามสูตรคำนวณนะครับก็มีหลุดมีเข้านะครับผมก็ฝากเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับแนวทางในหลุดผมต้องขอโทษขออภัยจริงๆนะครับ แต่ว่าแนวทางหวยฮานอยวันนี้ขอให้มาตัวเน้นตัวเจาะนะครับพี่ๆขอให้พี่ๆ FC มีโชคกันทุกๆคนนะครับ สำหรับคลิปนี้กราบสวัสดีครับ